มาครับพี่น้อง โอ้ ลาบเป็ด ลาบเป็ด ลาบเป็ดครับ เนื้อสุกครับ ใส่เลือดดิบครับ อำบ่ เขาเอิ้นอำ ต้มครับ ต้มเป็ด เป็ด ต้มตัวถังครับ ต้มตัวถังเป็ด ต้มตัวถังเป็ด โอ้ย ไอทวนๆ เลยพี่น้อง ฮ้อนนะครับ ลาบเป็ด โอ้ สุดยอด เครื่องประกอบก็สิมีพริกทอดครับ มีบักนาวบีบนะครับ แล้วก็มีไอ้ใบบักมี่ทอด ใบบักมี่ทอดพี่น้อง โอ้ มากินนำกันครับ มากินนำกันทุกคนนะครับเด้อ มาครับพี่น้อง ของแซ่บอีสานเฮานะครับ หม่องใดเขาก็มีแหละวะ แต่ว่าซื้อเขากิน มันบ่สู้เฮ็ดกินเอง เป็ดสองตัวกินเอาบ่แล้วเด้นี่ ส่ำเนื้อผู้ละพันพุ้นเด้ ปกติสิกินเนื้อนะครับ แต่ว่างัวเพิ่นอันนี้บ่ได้ก็เลยกินเป็ดมื้อนี้นะครับ ทีมงานสายเซิงบันเทิงศิลป์ สมาชิกเฮาล้นหลามนะครับ พวกครับ สมาชิกกำลังสิสร้างไฟ กำลังสิแต่งไฟ อันนั้นก็อ้ายเขาเอิ้นหยังก่อนนี่ หัวท่าบี หีท่าบัว นี่ครับ หัวท่าบี หีท่าบัว นี่ แน่ โอ้ย ผู้หนึ่งก็แซงให้กันตายล่ะ แต่ว่าเหล้าเบิดเด้อลูกพี่ เหล้าเบิดเด้อ
เราไม่ได้เหล้าขวด เหล้าขวดหนึ่ง
ขวดใด
เหล้าสองขวด
เจ้าเอามาขวดหนึ่ง ข่อยเอามาขวดหนึ่งก็เบิดล่ะ สองขวดล่ะ โอ้ย นี่ เออ ย่านได้ตายป้าเว้าเรื่องเงินแต่ละคน
ขวดทำวงว่าเรา
เออ เอาขวดทับต้นดอกพร้าวด้วยลูกพี่ กำลังสิจัดหม่องหานะครับ เนื่องในงานนี่แหละครับนี่ ฉลองท่านเลอใหม่ ฉลองสลีใหม่ ท่านรองนายกเฮานี่ ทำได้ซื่อๆ เพิ่นว่า ถืกเลขเด้ 50 คูณ 50 เนาะ ก็แม่นตัว ฉันสิกินนี่ จ่อปากอ้อมหัว จ่อหัวอ้อมปาก พี่น้องเอ้ย จังซี่ครับ โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง นี่กับข้าวกับน้ำเนาะครับ เอานี่ใส่ เดี๋ยวกระเทียมก่อน เอากระเทียมใส่
เปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอด
อื สุดยอดครับ
ใส่เหล้านี่ก็
สุดยอดอีหลี
เขากินเหล้าเนาะ
เอาไปที่มาจิ้มก่อน
เปลี่ยนอย่างเงี้ย บ่ไหวเลย
ไฟนี่เอิ้นไฟโบราณ
ชิมก่อน ชิมก่อน
เออ จะให้เข้มกิน
เอาใส่น้ำจวดนำ
น้ำจวดได้ น้ำจวดหมดเหรอ เราอะนะ
เออ นี่ บักแดงๆ นี่
เว้ย น้ำจวดจะดี
โอ้ย ลองเข้าไปเบิ่งแล้ว อ้าย เหงื่อแตกซะ
จวดให้เพิ่น
เขาจะว่าน้ำหมักหยอง
แม่งพริกสามหน่วยมันบ่เฮ้ย โอ้ เอาอีกก่อน เอาอีกก่อน เอื้อ สิว่าบ่ใจ เออ ใส่เข้าไป
โอ้ย พริกหวาน พริกหวานนั่น มันเป็นหยัง
อู้ หน่วยที่ 5 หน่วยที่ 6 เอา สร้างไงเฮา สร้างไงเฮา สร้างเทเลอร์เฮา บ่ใส่คือเขาบ่
บ่น้อยหน้า บ่น้อยหน้า
บ่น้อยหน้าคือกัน
ตัวนั้นพริกดิบ ตัวนี้พริกสุกนี่ พริกสุกมันหวานเด้
จวด เบิบ อู้ย มันสุดยอดพี่น้อง เอื้อ ไปกันยกป้อ มาน้องทีมมาลูก มา พ่อบ่ได้ไปลงเฟซดอก พ่อเอา
ให้เบิ่ง
ถ่ายให้เบิ่งซื่อ พ่อก็ยังเขาติ๊กต็อก เขามีติ๊กต็อก เอาไปลงติ๊กต็อกของแซ่บอีสาน โห กินเป๊ปซี่ว่ะอาจารย์ เอ้า ติดตามเฟซเพิ่นได้นะครับ นายน้อยดำเนินนะครับ นี่เด้อ นายน้อยดำเนิน เออ ติดตามเฟซเพิ่นได้ นายติด เอาไอ้ช่างก่อนนะจัก ไอ้ช่าง เขารูปเจ้ากล้องนะ
โอ้ย บ่เขาดอก เช้าหน้าไปอยู่ให้เฮ็ดนา
เออ เฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วยามกินมาก็นั่งอยู่แล้วรถไถตัวนั้น จะว่ากินหยังซั่น
บ่ กินกระเทียมนี่บ่
เออ เอาจักคำได้ ซิมเบิ่งฝีมือมันเป็นจังได
โอ้ย สิแซ่บคือเก่าหั่นตัวเนาะมันว่าแซ่บคือ
โอ้ คันแซ่บจะได้ไปเปิดร้าน
แต่ก็ว่าแซ่บหั่นตัว
คันแซ่บจะได้ไปเปิดร้านซ่อมรถ
รถเดียวกัน
เอาเราเป็นช่าง
อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ
เทียม เทียมครับ
โอ้ย ข่อยบ่กินพริกบ่เป็น
บ่เป็นหยังครับผม จวด
ง่ายเสีย
โอ้ย บักเทียมหลุด อ้ำครับ อ้ำ เบิบเข้าไป สุดยอด
บ่แม่น